นี่ค่ะทุกคน คนนี่คือผลงานสำหรับวันนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือดอกหนึ่งดอกหนึ่งแล้วก็ยังมีดอกตรงนู้นอีกดอกหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะคะอุ้ยขายาวด้วยค่ะ สวยค่ะ เดี๋ยวเก็บอันสองดอกแรกไปด้วยนะคะ ดึงยากเอางัดค่ะงัด กลุ่มนี้ได้หลายดอกอยู่ค่ะป้าอ้นเจอดงเห็ดผึ้งเลือดค่ะ มีแต่ดอกสวยๆเลยค่ะ ดูค่ะ แปลกตาค่ะ คนที่ไม่ชอบสีมันก็จะดูน่ากลัวนิดนึง หรือว่าคนที่ไม่รู้จักเห็ดนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ยังโผล่3ดอกนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นพาทุกคนมาเดินป่าตามล่าหาเห็ดอีกแล้วนะคะ ว่าแล้วเราก็ไม่รอช้าค่ะ รีบเดินกวาดตามองหานะคะ เพราะว่าป่านี้คนเยอะทุกวันค่ะ เพราะว่าติดเขตเมืองนะคะ เดี๋ยวป้าอ้นจะไปดูตรงป่าเปิ้ลไทรตรงนู้นก่อนนะคะ ไปค่ะ มองหาเห็ดแล้วก็ชมบรรยากาศป่าไปด้วยเลยนะคะ ร่มรื่นค่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่เจอเห็ดสักดอกเลยนะคะ มาผิดทางหรือเปล่าป้าอ้น ว่าแล้วก็เจอเลยค่ะ ประเดิมดอกสวยอีกแล้ว ว้าย ขายาว อุ้ย มานมานมานค่ะ ตัดขาเลยไหมคะ ตัดเลยจ้า เหมือนอย่างเคย เจอเห็ดสวยๆก็ใส่ถุงมือไม่ทันค่ะทุกคน คือความตื่นเต้นมัน <laughs> โอ้ยเนาะ ยับยั้งใจไม่อยู่นะคะป้าอ้นตื่นเต้น รีบเก็บอย่างไว สวยค่ะ ประเดิมดอกแรก หมานๆนะคะ เอากล้องไม่จับให้นะ นี่ค่ะ เจออีกดอกหนึ่งเจ้าคือมันล้มอ่องต่องอ่องแต่งอย่างนี้ละค่ะ เนี่ยยังแน่นเลยนะคะ อุ้ยป้าอ้นเหลือบเจออีกดอกค่ะ อุ้ยนี่ค่ะ ขาเล็กนะคะ แต่แน่นค่ะ สวย ไปค่ะ เอาเก็บรวมๆกันไปนะคะ เจออีกดอกค่ะ แต่เหมือนมันจะชำรุดไหมคะ อุ้ยดอกยังใหญ่มาก อุ้ยอันนี้บวมแล้วค่ะ ขาบวมอ่ะเก็บไว้ค่ะ ไว้ให้ทาก แต่ก็ยังเจออีกดอกค่ะ อุ้ยดอกนี้สวยค่ะ อุ้ยขาสวยอีกแล้ว เดี๋ยวยังมีดอกชำรุดอีกดอกหนึ่งนะคะ เดี๋ยวป้าอ้นพาไปดูใกล้ๆกัน นี่ค่ะ โอ้ยเสียดายนะ โอ้ยเนาะ บวมน้ำแล้วอะ เจออีกแล้วค่ะ ดอกตะมุตะมิ ตอนนี้ป้าอ้นยังไม่เจอแบบเป็นกลุ่มเลยนะคะ อุ้ยขาสวยค่ะ อวบอีกแล้ว แล้วป้าอ้นก็เจอเห็ดเป็นกลุ่มแล้วค่ะ กลุ่มนี้มี5ดอกงามๆค่ะ เดี๋ยวไปดูด้วยกันเลยจ้า นี่ค่ะ ตรงนี้ยังโผล่3ดอกนะคะ ตรงนู้นอีกดอก ตรงนั้นอีกดอก เราก็เก็บกันเลย จะช้าอยู่ใหญ่ อุ้ยขาวสะอาดมากค่ะ ไม่ใส่ถุงมืออีกแล้วป้าอ้นใส่ไม่ทันค่ะ เดี๋ยวใส่ตอนตัดขาแล้วกันนะคะ ไปต่อค่ะ ไปต่อ เหมือนป้าอ้นจะพูดคำว่าไปต่อติดปากแล้วนะคะเนี่ย รำคาญก็บอกกันนะ นี่ มีอีกไหมอ่ะเดี๋ยวป้าอ้นขอกวาดตามองแป๊บนะคะ ได้อีกดอกค่ะ สวยๆ เจอน้องน้อยเพิ่งจะตะมุตะมิ นอกจากเจอน้องน้อยตะมุตะมิแล้ว ยังมีรอยคนอื่นที่เข้ามาแล้วก็ตัดขาทิ้งไว้ก่อนหน้านะคะ กลุ่มนี้ได้6ดอกงามๆ ขาขาวจั๊วะสวยๆค่ะ เพิ่งออกใหม่ๆนะคะ เพราะฝนตก คนเก็บทุกวันเห็ดก็ออกทุกวัน อยู่ที่ว่าใครจะโชคดีได้เจอดอกเล็กดอกใหญ่นะคะ โอ้ย เอา กล้องจะล้มซะงั้น โอ้ย สะออนขาเห็ดค่ะทุกคน คือขาขาวจั๊วะเลย อันนี้เหลือง เอ้ย เอาออกได้อยู่ สวย มีทาก เอ้ย เจอเห็ดผึ้งเลือด กลมสวยสีเดียวกันกับใบไม้เลยนะคะ หูยขาแบบไม่มีตำหนิเลยค่ะ สวยค่ะ ดอกสวยๆ ป้าอ้นก็จะขอตัดขาไปเลยนะคะ ตัดขาโชว์ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามไม่มีตำหนิเลยค่ะ แทบไม่ต้องใช้แปรงปัดเลยนะคะ เพราะว่ามันสะอาดมากค่ะ ป๊าดทุกคนป้าอ้นเจอดอกเดียว ตระหง่านอย่างสวยเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนยังสวย หุยงัดค่ะงัด ป๊าดดูขาค่ะ เห็ดสวยๆอย่างนี้เรามาลุ้นตัดขาด้วยกันนะคะ หูเสียดายค่ะ เกิดดอกเดียวอย่างใหญ่บักเอฟแต่ว่า โอ้ยเนาะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราไปหาเอาที่อื่นต่อนะคะไม่แน่ใจว่าหมวกมันได้ไหมเอ่ยเดี๋ยวผ่ากลางดูนะคะ อุ้ยเรามาเจอเธอช้าภัยค่ะหนอนเจาะพรุนเลยนะคะเดี๋ยวเราไปหาใหม่ค่ะ ป้าอ้นเจอดงเห็ดผึ้งเลือดค่ะมีแต่ดอกสวยๆเลยค่ะแต่สีมันกลมกลืนกับใบไม้นะคะป้าอ้นไม่รู้ว่าไม่แน่ใจว่าทุกคนจะเห็นสีของมันชัดหรือเปล่านี่ค่ะอย่างสวยค่ะตรงนี้2ดอก3ดอก4ดอก5ดอก6ดอกนะคะแล้วก็ยังมีประปรายด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยค่ะ นี่คือ2ดอกแรกนะคะดูค่ะ อย่างสวยเลยค่ะ เดี๋ยวไปเก็บฝั่งนู้นต่อนะคะ อุ้ยยังมีดอกเล็กดอกตรงนี้อีกดอกหนึ่งค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ เดี๋ยวไปต่อนะคะไปต่อค่ะ นี่ค่ะหัวดำๆเหมือนไม้ขีดเลยนะคะ มีอยู่ฝั่งนู้นอีกนะคะ นี่ค่ะ นี่ขนาดว่าดอกเล็กของป้าอ้นนะคะ โอ้ย สวยค่ะโอ้ยนี่ค่ะอันนี้เล็กจริงค่ะ กำลังโผล่ขึ้นเลยโอ้ยยังมีอีกค่ะยังมีอีกค่ะป๊อด โอ้ย <laughs> ดึงค่ะดึง ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูดอกใหญ่กันนะคะนี่ค่ะทุกคนที่ป้าอ้นอยากให้ดูคือมันแปลกค่ะคือ มัน ทำไมดอกเล็กดอกน้อยมันขึ้นมาอยู่บนหมวกแบบนี้ล่ะคะ เหมือนกับว่ามีคนตัดแล้วทิ้งหรือยังไงแล้วดอกใหญ่มันดันขึ้นมามันก็เลยติดเนี่ยค่ะสวยงามค่ะเดี๋ยวป้าอ้นดึงออกมานะคะ โอ้โหมันออกจะเหนียวนิดนึงนะคะทุกคน โอ้ยดูค่ะขาอวบยังสวยมาก สีสวยค่ะเอ้ย หมุนเร็วไปแล้วมันก็เลยภาพออกเบลอๆค่ะดูค่ะ แปลกตาค่ะ แล้วใกล้ๆกันตรงนี้ก็มีคู่แฝดนะคะ นี่ค่ะ เก็บค่ะเก็บเอ้ย เดี๋ยวไปใส่รวมกันนะคะเดี๋ยวนับดูนะคะว่ากลุ่มนี้มีกี่ดอกค่ะ มีประมาณ15ดอกนะคะ ไม่รวมเนี่ยดอกเล็กดอกน้อยด้วยอันนี้ป้าอ้นไม่ได้นับรวมนะคะ ตัดขาดีกว่าเนาะจ้า มีแต่ดอกสวยๆค่ะทากยังไม่ทันได้มาเจาะเลยนะคะ เห็ดผึ้งเลือดทำความสะอาดง่ายตัดขาง่ายค่ะ แต่ว่า <laughs> สีของมันนะคะ ถ้าคนที่ไม่ชอบสีมันก็จะดูน่ากลัวนิดนึง หรือว่าคนที่ไม่รู้จักเห็ดนะคะ จะไม่กล้าเก็บกินนะคะ ตอนแรกป้าอ้นก็ยังมองว่า เฮ้ยมันกินได้ไหมอ่ะ นี่ค่ะ ดูค่ะตอนผ่าออกจะเหลืองสวยนะคะ สักพักมันก็จะเปลี่ยนสีค่ะ เดี๋ยวเรามาตัดหยักใหญ่นี่ <laughs> มันช้ำนะคะ ออกแนวช้ำๆ นี่ค่ะอุ้ยสวย เนี่ยแกง หั่นเป็นชิ้นพอคำนะคะ แล้วก็จะกรุบกรุบกรอบกรอบเลยค่ะ ต้มนานก็ยังกรอบนะคะ ป้าอ้นชอบค่ะเห็ดนี้ รองจากเห็ดผึ้งหวาน เห็ดนี้เป็นอันดับ2ของลุงกับป้านะคะ เอามีดป้าก็คมเกินนะคะ เกือบตัดทั้งขาทั้งต้นเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวป้าอ้นขอตัดขาส่วนที่เหลือนะคะ ก่อนที่จะไปต่อค่ะ วันนี้ป้าอ้นก็ได้เห็ดผึ้งเลือดพอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินเข้าป่าสนดูค่ะ ว่าจะมีเห็ดผึ้งหวานอีกหรือเปล่าค่ะ ป้าอ้นเจออีกแล้วค่ะ เท่าที่ตาเห็นตอนนี้มีแค่4ดอกนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือดอกหนึ่งดอกหนึ่ง แล้วก็ยังมีดอกตรงนู้นอีกดอกหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ ดอกนี้อย่างสวยอุ้ยขายาวด้วยค่ะ แล้วก็ยังมีอีกดอกหนึ่งค่ะ ไปดูค่ะ ไปดูไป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  โอ้ยป้าอ้นข้ามขอนไม้ <laughs> เสียงขอนไม้หัก เพราะว่าป้าอ้นข้ามมันป๊าดนี่ค่ะ สวยค่ะ เดี๋ยวเก็บอัน2ดอกแรกไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ มันเพิ่งจะโผล่ป้าอ้นเห็นรอยคนตัดขาใกล้ๆนะคะ เขาน่าจะมาเมื่อวานหรือเมื่อวานก่อน นี่ สวยงามอารามแท้แลตะลึงอีกแล้วนะคะ ยังค่ะ ยังไม่หมด ยังเจออีกค่ะ แล้วก็ยังโผล่หัวออกมาตะมุตะมินะคะ นี่ค่ะ รุ่นนี้พอได้กินก็ยังแกงอร่อยนะคะ แต่ว่าต้องล้างยากหน่อย วัดเจออีกค่ะทุกคน อย่าว่าเล่นๆไปนะคะ ยังมีอีกค่ะ ตามไปค่ะ ตามตามตาม นี่ถึงแม้ว่ามันจะชำรุดแต่ว่าหมวกมันจะชำรุดแต่ว่าขามันก็โอ้โหอวบสวย ยังมีอีกดอกนะคะ ที่โผล่เหนือ นี่ค่ะ โอ้ยป้าอ้นตื่นเต้น หมุนกล้องไวไหมนี่ค่ะ อุ้ยเดี๋ยวของงัดไม้ออกก่อนนะคะ กลัวจะล้วงไปเจอทากอุ้ยอันนี้ขาแน่นค่ะ แต่ดึงยากเอางัดค่ะงัด สวัสดีค่ะ <laughs> เจอคนไทยมา ค่ะ หนูกำลังงัดอยู่เลยค่ะ งัด โอ้ยงัด โอ้ยงัด นี่ค่ะ โอ้ยหัก สวยค่ะ
เจอกันอยู่ตรงโน้นใช่หรือเปล่า
นี่ค่ะทุกคนกลุ่มนี้ได้หลายดอกอยู่ค่ะ อย่างสวย นอนกลิ้งพื้นอีกแล้วนะคะป้าอ้นก็คนก็สวยเห็ดก็สวยป้าอ้นก็อยากให้เห็นทั้งสองอย่างเนาะ เมื่อกี้ ยายแกก็เรียกยายแล้วกันนะคะ แกเดินมาแก เดินพลัดหลงกับเพื่อนร่วมทางค่ะนี่ไม่ใช่เพื่อนร่วมทางแกมากัน3คนค่ะแกหาเพื่อนแกไม่เจอ แกก็เจอก็เข้ามาถามว่าเจอเพื่อนแกไหมสวยค่ะ อุ้ยสวยขายาวสำหรับคนชอบกินขานะคะ อุ้ย ป้าดโชคดีค่ะดูค่ะ เหมือนดินสอนะ นางงามขายาว ป้าอ้นตื่นเต้นดูสิ ตัดอย่างหนาเลยค่ะเดี๋ยวขอตัดอีกสักดอกหนึ่งนะคะ ลดความตื่นเต้นก่อน นี่ เดี๋ยวจะตัดออกเยอะ <laughs> ยายแกมาเห็นเมื่อกี้แบบสะออนเห็ดป้าอ้นค่ะ นี่ค่ะโชว์สวยๆเลย ตอนนี้ก็เข้าช่วงบ่ายแล้วนะคะ อากาศก็เริ่มเย็นแล้วค่ะ นอกจากอากาศจะเริ่มเย็นก็ยังมีคนที่เพิ่งเลิกงานมานะคะ ก็เดินเหนือเข้าป่าเยอะแยะเลยค่ะ อ้นเจอคนไทยอีกนะคะกำลังหาอยู่ฝั่งนู้นค่ะ แต่วันนี้ป้าอ้นได้พอแล้วสำหรับวันนี้ค่ะ เดี๋ยวป้าอ้นขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ แล้วไปเจอกันที่บ้านค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าป้าอ้นได้เห็ดเยอะแค่ไหน นี่ค่ะทุกคนนี่คือผลงานสำหรับวันนี้นะคะโอ้โหได้แต่ดอกอ่อนๆสวยๆเลยค่ะ รอบนี้ป้าอ้นจะหั่นเป็นชิ้นชิ้นเล็ก ๆ แล้วก็ลวกไว้แช่ช่องฟรีซไว้กินนานๆตลอดทั้งปีนะคะ <laughs> ดูดอกนี่อย่างสวยค่ะ แต่วันนี้เดี๋ยวป้าอ้นขอตัวไปทำเห็ดก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ป้าอ้นขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์ให้เป็นกำลังใจป้าอ้นด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ